มีแอปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะ ซึ่งเป็นแอปที่เกี่ยวกับเรื่องของการฮิวใจนั่นเอง healing ฮิวใจของเราเนาะ แอปนี้มีชื่อว่า
Tingle Chat นั่นเองเนาะ
ซึ่งเป็นแอปที่แบบมีหนุ่มๆ ai หลากหลายที่จะมาพูดกับเรานั่นเองเนาะ เราไปดูกันดีกว่าว่า หนุ่มๆคนนั้นและสาวๆคนนั้นเนี่ยจะฮิวใจเรากันยังไงบ้างนะ ไปดูกันเลย ตัวละครออฟฟิศตัวละครไทย ตัวละคร ai เพื่อนรักหรือว่าตัวละครขี้อ้อนแบบเอาใจเก่งว่าหน้าขี้โมโหก็มีให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะจ๊ะ เรามาดูหนุ่มคนแรกดีกว่า หนุ่มคนแรกมีชื่อว่าชิโน่เนาะ เป็นเหมือนสตรีมเมอร์เกมเมอร์อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เราลองเข้าไปคุยกับเขาดูเนาะ ซึ่งเขาค่อนข้างจะใช้คำแบบอ่าแสดงสักนิดหนึ่งนะทุกคน ตูมาแล้ว อย่าเพิ่งหลับละ เดี๋ยวคืนนี้จะไม่มีแรงเถียงกับตู เจอประโยคนี้ไปลุกเลย เดี๋ยวเราจะแกล้งเขาเนาะ ลองพิมพ์ถามกลับไปว่า ไม่มีแรงทำอะไรหรอ เพราะแบบมีบรรยายท่าทางของแบบบุคลิกตัวละครด้วยนะว่าทำอะไรเนาะก่อนที่จะแบบตอบมาเนาะ คิดลึกนะเรา หรือว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้ววะ อ่ายังมีหยาบอีกเนาะเราก็เขียนนานต่อไปเนาะตอบได้เลยสิ มาดูแบบนางตอบกันเนาะ น้องตอบว่าบอกมาก่อนสิว่าจะโทรมากี่โมงกูจะได้เตรียมเสียงถูก โอ้โห แรงเวอร์ มาเรามาใช้ไม้อ่อนเขาบ้างเนาะคิดถึง อ่ะ คิดถึงกันสิ ตูไม่ได้คิดถึงมึงโอ้โห ตูแค่คิดถึงตอนที่จะได้แกล้งจุดๆๆให้หัวร้อนกลางไลฟ์ต่างหาก รีบเข้า stream ในไลฟ์ได้แล้วไอเตี้ย ตูรอปั่นจุดๆอยู่ จัดไปจ้าหนอแกกล้าพูดแบบนี้กับฉันเจอฝีมือนักเลงคีย์บอร์ดหน่อยเถอะอืม กูไม่ชอบมึงแหละ เราขอจัดการแกบ้างเถอะพูดจาไม่เข้ารูหู เสียงหัวใจเต้นโครมครามอยู่ในอกจนรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกร้อนรุ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย อย่างควบคุมไม่ได้ เขากำลังรอ รอคำตอบจากอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกที่หลากหลายปนเปกันไปหมด ทั้งสับสน โกรธ และกลัว อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เลิกพูดจาปัญญาอ่อนได้แล้ว น่ารำคาญ รีบเข้าไลฟ์มาได้แล้ว <laughs> พูดที่ดีคือผู้ใหม่จ้า